ครับบรรยากาศบ่าย 4 โมงกว่าๆถนนข้าวเม่าอำเภอเมืองบึงกาฬเนาะของ มื้อนี้โอ้ยมันก็เบิ่งนาฬิกาก็ได้เนาะ ครับลมหนาวกำลังมาอีละลอกแล้วพี่น้องเอ้ย พัดจวดๆอยู่ตอนนี้ นี่ 4 โมง 36 นาที ครับ บรรยากาศอากาศหนาวพัดจ้วยจ้วยมาอีรอบ อยู่หิมโขงนี่ซุมื้อนะครับนี่ช่วงประมาณบ่าย 3บ่าย 4เป็นต้นไปก็สิมี กลุ่มพ่อค้าแม่ขายนี่ล่ะวะนี่มาขายแนวอยู่แนวกินขายอาหารเครื่องดื่ม คำว่าเครื่องดื่มนี่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด้อ ครับ บรรยากาศ ครับ ก็มีร้านหอยทอด ผัดไทยเพื่อชีวิตพะนะครับ แล้วก็มีไก่ย่างข้าวเหนียวมี หมูพะเลอะนะ <laughs> ครับนี่คือบรรยากาศ นะครับ ตาม ขอบหิมเขื่อน น้ำโขงนั่นก็สิมี ลาน ขอบเฮ็ดลานซีเมนต์เนาะ คอนกรีต ประชาชนหลายวัยก็สิค่ำๆกว่านี้ก็สิมาแล่นออกกำลังกายครับ โอ้ยเว้าเพื่อกับเสียงก็คือสิมีเป็นอันนั้นก็ได้เนาะมีเป็นตาฟังก็ได้เนาะเพราะว่ามันลมพัดจวดจาดจวดจาดพี่น้องเอ้ย ครับนี่แหละครับขอบ คันเขื่อนคูเขื่อนว่า ในเทศบาลเมืองบึงกาฬจะเป็นหม้องสำหรับปั่นจักรยานแล่นออกกำลังกาย บ่อนพักผ่อนแต่ว่ามื้อนี้โอ้หนาวครับอากาศหนาวมาอีกละลอกแล้ว ขณะนี้ลมหนาวพัดมาเย็นจ้อยๆเข้ามาแล้วครับตอนนี้ จะฝั่งนี้นะครับตั้งแต่ฝั่งคูเขื่อน นะครับพนังเขื่อนของเนาะ แถวนี้แหละพนังเขื่อน ลงไปนี่ก็ฮอดแม่น้ำโขง บ่อนที่เป็นน้ำครับมันสิเป็นทรายเลาะนั้นเนาะ จะนี่ลงไปทรายผู้ค้าก็ว่าเบิ่งแล้วก็มีหน้าละต่ำกว่า500เมตรเด้นี่ คันมีว่าไกลกว่าหั้นอีกครับ เพราะว่าก็สิเห็นรถ คันหนึ่งบ่ไปจอดล้างอยู่หั่น ปิกอัพ รถปิกอัพกับรถไถนา จอดอยู่พู้น ขนาดซูมยังแทบสิเหลียวมีเห็นเนาะ นะครับ ก็จะลองขับรถลงไปอยู่แต่ว่าหา อย่ามันติดทรายเนาะ ฝั่งพ้นกับฝั่งแขวงบริคำไส้เนาะ แขวงบริคำไส้สปป.ลาว ภาษาทางการเขาก็ว่าแขวงบริคำไส้ภาษาปากก็ว่าเมืองปักสันล่ะวะ ครับอันนี้ก็คือบรรยากาศ ลมหนาวกำลังพัดมาจากริมโขง บริเวณถนนข้าวเม่าเทศบาลเมืองบึงกาฬ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมโขงเนาะ ถนนริมโขงยามแลงแต่ว่าก็หนาวเด้อมื้อนี้ลมพัดมาอีกแล้ว ลมพัดมาอีกรอบนึงลมหนาวละลอกนึงล่ะ ต่อไป แต่เก่ามองที่ผมกำลังขับรถอยู่นี่เนี่ยจะเป็นเขตแม่น้ำโขงอะนะบัดนี้ ทางเทศบาลเขาได้งบมาแล้วก็ เทดินยื่นถมที่ลงไปนะครับ ถมแม่น้ำโขงลงไป อีกประมาณจัก30 20-30 เมตรพอละต่อไป ก็เลยได้เอ็ดถนนเสริมมองนี้ครับแม้ถนนเขาเมา แต่ปกติคันนี้แม่นยามหนาวก็เต็มหมดละเวลาขนาดนี้คนมาออกกำลังกายมีทั้ง กลุ่มแอโรบิกมีทั้งชมรมผู้สูงอายุมีทั้ง ครับ หลายครับคนหลายวัยครับ มาออกกำลังกายมาจ็อกกิ้งมาวิ่งมาย่างมาเดินมาลิ้นเครื่องออกกำลังกายต่างๆที่ทางเทศบาลเขาเอ็ดไว้เฮือเนาะ อันนี้คือบรรยากาศริมโขง จังหวัดบึงกาฬครับผม